สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปจ้ะมาดามหนิงจะพาไปทะเลสรุปแล้วหนิงก็ไม่ได้นั่งรถ อ่านั่งรถ อ่าอะไรนะไม่ได้นั่งรถทัวร์ไปนะคะไอ้รถ บัสไปนะทุกคนจ๋าเออกับยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทะเลเนาะเออฝากดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า สวยๆนะคะ ทุกคนเออ ไปค่ะ คุณน่ะคุณใหญ่ใส่เสื้อซางคุณได้พี่น้อง
Lamba yanıyor.
นี่จ้าทุกคนจ๋าข้าวของพลุงพลังไปเลยทีเดียว <laughs> อ่า let's go let's go บ๊ายบายอุ้ยพ่อใหญ่คือหล่อแท้พ่อใหญ่ใส่เสื้อสางไปเลยพี่น้องเออ สวัสดีนะคะ ทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้ากับอ่า madam tūrkiye นะคะ ทุกคนจ๋ามาดามขี้กากดักก่อน <laughs> ตาม step ตามสไตล์วันนี้หนิงก็จะพาทุกคนไปทะเลเนาะไปปิกนิกไปล้างรถจ้ะทุกคนจ๋ากันเลยอาศัยมาอันไปเบิงอ่าธรรมชาติเนาะไปเบิงดอกไม้ ไปเบิงทะเลงามๆบอประมาณนี้นะจ๊ะจะไปดูผักฟันสิงโตด้วยเนาะว่ามันจะขึ้นไหม เขียวขจีนะคะ ทุกคนจ๋าเรากำลังเดินทางไปที่ เยนิชิฟิกนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ๋อไปไปล้างรถเนาะไปล้างรถไปไปทะเลเนี่ยซากุระประเทศตุรกีโอ้ยสวยจังเลย คนดูสิสวยสวย ทุกคนซากุระตุรกีสวยมากเลยแวะข้างทางเนาะโอ้มองไม่ค่อยเห็นเลยอะไม่รู้คนสวยหรือใครสวยก็ไม่รู้นะ สวยไหม บ้านหลังนี้ก็สวยสวยนะทุกคนดูสิเออสวยสวยดูดิ เออสัตว์ทะลึกกว่าสันโอ้ยคือมาสวยแท้ ทุกคนบรรยากาศที่ดีมากเลยเนาะแวะข้างทางนิดนึงเขาก็มีรถมาแวะถ่ายรูปเนาะซากุระข้างหลังทุกคนจ๋าสวยสวยทุกคนเออมันสวยมากเลยเนาะทุกคนจ๋าดูดิโอ้ย อ่า เขียวๆเนาะ ข้างทาง ไปต่อค่ะทุกคนจ๋าสวยสวยไอ้ จ้าสวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาพบกับหนิงอีกแล้วนะจ๊ะก็คือแบบวันนี้ก็สบายๆนะทุกคน วันนี้หนิงจะพาทุกคนน่ะมาทะเลเนาะแล้วก็หนิงก็จะมาล้างรถด้วยเนาะกับกับกับหลัวนะทุกคนจ๋ามาล้างรถด้วยนะทุกคนจ๋าเออ ก็พามาชมบรรยากาศเนาะชิลๆอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋า อ่าไปดูกันเลยค่ะทุกคน วันนี้จะเอารถ อีเก่าอีแก่ของเรามาล้างนะทุกคนจ๋าคือมันสกปรกมากเนาะเอ่อตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเขาเรียกน้ำอะไรน้ำใต้บาดาลที่เขาขุดเจาะไว้นะทุกคนจ๋า
ขุดเจาะไว้เออประมาณนั้นแหละน้ำใต้บาดาลเนาะทุกคนอ่าเราก็เลยจะมา อ่าล้างรถเนาะทุกคน น้ำที่นี่ก็แบบจะเย็นมากนะ แต่ว่ามันก็คงกินไม่ได้นะ มันก็ใช้ล้างทำความสะอาดเฉยๆนะทุกคน เพราะมันมีขี้ตะไคร่มีอะไรนะทุกคน อันนี้ก็โดยรอบโดยรวมนะทุกคนจ๋า มันสวยมากวันนี้อากาศดีมากอะทุกคนจ๋า อากาศคือเลิศมาก
อ่า ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นไร่ อ่าไร่อ่า อะไรนะดอกทานตะวันอะไรทุกคนเนาะเออ ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นบ้านริมทะเลที่พวกหนูซื้อไว้อ่าที่ขายเพิ่งขายไปนะทุกคนจ๋าเออเขาก็จะมีไร่อะไรประมาณนี้ทุกคนหนึ่งก็ให้ตาแก่เขาทำล้างไปเนาะเดี๋ยวหนิงพาไปดู อ่า ธรรมชาตินะทุกคนจ๋า เดี๋ยวถึงจะพาไปทะเลเนาะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปนั่งกินข้าวริมทะเลนะทุกคนจ๋า อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ ไม่รู้ทุกคนจะสนใจไหมทุกคนจะชอบไหมแต่อยากบอกว่าที่เนี่ยคือบรรยากาศดีมากนะ สวยนะทุกคนเออ เสียดายอยู่ไม่อยากขายเลย แต่มันก็จำเป็นจำเป็นต้องขายนะทุกคนอ่าตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นนะทุกคนบ้านริมทะเลแล้วก็อีกตรงนู้นก็เป็นทะเลนะทุกคนเออสวย เฮ้ย เหมือนจะแดดจะร้อนนะทุกคนวันนี้เหมือนแดดจะร้อนเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดู ความสวยงามของประเทศตุรกี อ่า จ้าทุกคนจ๋าเอาจริงนะหนิงอะไม่รู้เว้ย ว่าไอ้ผักไอ้ผักฟันสิงโตนะมันเป็นแบบไหนนะทุกคนมันใช่แบบนี้ไหมทุกคนจ๋าเออเนี่ยหนิงก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องผักเนาะเนี่ยเขาเรียกฟันผักฟันสิงโตไหมทุกคนเนี่ยอืม เนี่ยจ้ะทุกคน ไม่รู้ว่ามันใช่ผักฟันสิงโตไหมไม่กล้าเก็บไปกินเนาะ <laughs> เออเนี่ยมันเหมือนจริงๆนะเหมือนผักฟันสิงโตเนาะแต่ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า
ไอ้เด็กเตยรู้ไหมมันชอบทำเงี้ยมันจะเก็บอย่างเงี้ยเนาะ มันชอบทำอย่างเงี้ยกัน ปวดพี่เตย
ตัวเองทำไม่ได้เหมือนเขาอะสิ ไปจ้ะล้างรถกันค่ะทุกคน ล้างรถจ้าล้างรถแล้วจะชุดชาในเด็ก จ้าสวัสดีนะคะทุกคนหนิงก็จะพาทุกคนมาล้างรถก่อนเนาะก่อนที่จะไปริมทะเลนะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนเชื่อไหมคะว่ารถคันนี้อ่าเผื่อจะได้มานะทุกคนมันเป็นมันอาจจะรถเก่าแหละทุกคนจ๋าอ่าพวกหนูซื้อนะคะทุกคนในราคา สามหมื่นห้าพัน เทเลนะทุกคนจ๋า ในตอนนั้นที่หนิงซื้อกับพ่อพ่อใหญ่เนาะก็จะราคาแพงนะทุกคนสามเงินสามหมื่นก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะทุกคนพวกหนูใช้ระยะเวลาในการผ่อนชำระก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนเอ้ยเดือนละ หนึ่งพัน เทเล นะทุกคนจ๋าในในระยะเวลา ห้า ปีนะทุกคนใช้เวลา ห้า ปีในการผ่อนรถคันนี้นะทุกคนจ๋าเพราะว่าเราก็ไปกู้เงินธนาคารมาเพื่อจะมาผ่อนจ่ายรถคันนี้นะทุกคน แต่ถ้าซื้อเงินสดก็คือราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เทเล แต่พวกหนิงอะไปกู้เงินธนาคารก็รวมดอกรวมต้นทั้งหมดก็ตกยี่อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน เทเลนะทุกคนจ่ายอยู่ที่ ห้า ปีค่ะทุกคนเพิ่งจะหมดไปไม่กี่เดือนนี่เองนะคะทุกคนจ๋าอ่าเผื่อจะได้คันนี้มามันก็ลำบากเหมือนกันนะทุกคนเพราะเมื่อก่อนตอนที่หนิงมาใหม่ๆอ่ะพวกหนิงจะเดินเอาเว้ยอ่าหนิงกับตาแก่ก็จะเดินไปไหนมาไหนก็จะเดินอ่าหรือไปโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยเราก็จะนั่งแท็กซี่ไปหรืออะไรไปอ่ามันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงถึงที่นี่การจราจรมันจะสะดวกสบายแต่ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมามันก็ลำบากนะคะทุกคนจ๋าในกรณีที่แบบว่าอ่าฉุกเฉินหรืออะไรแบบเนี้ยบางครั้งบางทีมันก็ไม่ทันการนะทุกคนจ๋า เราก็เลยรักรถคันนี้มากค่ะตาแก่เขาอ่าก็เลยรักรถคันนี้มากถึงมันจะเก่าไว้หน่อยนะคะทุกคนจ๋าแต่มันก็พาเราไปได้ทุกที่เลยค่ะทุกคนอ่าสำหรับรถคันนี้นะคะทุกคนจ๋าอ่าและรถคันนี้นะคะทุกคนจ๋าเป็นของอ่าญาตินะคะทุกคนจ๋า จ้าทุกคนราคารถยนต์ที่นี่จะค่อนข้างแพงนะคะทุกคนจ๋าราคาแพงพอสมควรคือรถคันนี้ของหนิงอะมีคนมาขอซื้อนะคะทุกคนจ๋าแต่ว่าเราไม่ขายเนาะเพราะว่าเผื่อเราจะผ่อนหมดนะตอนนี้ก็คือเราจะมาซื้อในราคาที่ถูกๆมันไม่มีแล้วนะคะทุกคนจ๋ารถอ่ามือสองก็มีราคาราคาอยู่ที่สองแสนสามแสนขึ้นเนาะเออมันก็แพงสำหรับเรานะทุกคนจ๋าเราก็เลยไม่ขายแล้วก็เอาไว้ขี่สองคนผัวเมียนะทุกคนจ๋าหรือไปโรงพยาบาลหรืออะไรต่างๆนานาค่อยๆไปเราไม่รีบไม่ร้อนอะไรแบบนี้นะทุกคนมันก็ยังไปได้อะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋าสะดวกสบายเหมือนเดิมจ้ะทุกคน
ทุกคนเหนื่อยมาก <laughs> ไปอะทุกคนล้างแล้วแล้วก็คือจะไปล้างที่ร้านคือเก่าแหละ เพราะว่ามันเหนื่อยทุกคนหนูก็ไม่อยากล้างแล้วหนูไม่อยากทำหนูสาจะมากินอะไรแบบนี้เนาะเออผัวหนูก็ไม่ยอมทำเว้ยหนูอ้าวอ้าวเออหนูก็เลยไม่ทำเนาะทุกคนจ๋าไปอะทุกคนจ๋าไปทะเลกันเถอะ เอาไปใหญ่ห่านี่ <laughs> สวยๆนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็ทะเลโอ้ยฉันอยากได้ที่ที่นี่เหมือนเดิม เออฉันอยากได้เป็นชื่อของตัวเองเนาะเออ ไปจ้ะเราก็จะไปปิกนิกนะที่ทุกคนจ๋าทีเนี้ยเออล้างรถเสร็จแล้ว ก็คือล้างไม่เสร็จหรอกนะทุกคนจ๋า <laughs> เออแต่มันเหนื่อยไงเออตาแก่เขาเลยว่าเออเดี๋ยวไปล้างที่ร้านละกันมันไม่สะดวก อ่า เราก็เลยจะไปปิกนิกเนาะเออไปปิกนิกเพราะหนูเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วเนาะหนูเองก็ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ หนูเองก็ยังไม่ได้กินข้าวนะทุกคนจ๋า เมื่อก่อนเนี่ยพวกหนูก็จะเดินมาแถวนี้เนาะทุกคนเนี่ยเดินมาแถวนี้แหละเออ ดู aşkım bekle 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 ทุกคนดูดอกไม้สวยมากเลยอ๋อดูสิ เออ สวยๆอ่ะ <laughs> เออคือดอกน้อยค่ะทุกคนเออดูดิเออ สวยมาก มันเหมาะกับสาวิตรีมากเลยนะ เอาทุกคนดูสิ ดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดูสิ อ่า อืม โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้